ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม Jujutsu Kaisen Phantom Parade ในที่สุดตัวละครที่ผมรอคอยมากที่สุดเนี่ยก็ได้เข้าเกมมาสักทีนั่นก็คือสุคุนะนั่นเองนะ ซึ่งสุคุนะนะครับผมมาเป็นสายสีฟ้าด้วยบอกได้เลยว่าโคตรดีนะ เพราะว่าตอนนี้สายสีฟ้ามีแค่โกโจสีฟ้าตัวจากตู้ถาวรตัวเดียวเท่านั้นที่เป็นตัวแบกนะครับได้สุคุนะมาช่วยแบบนี้เนี่ยมันก็น่าจะช่วยเราสามารถเคลียร์อีเวนท์ที่มอนแพ้ทางสายสีฟ้าหรือไม่ก็การลงหอคอยนะครับผมที่มอนมันแพ้ทางสายสีฟ้าได้ง่ายขึ้นและการมาของตัวละครสุคุนะเนี่ยมันทำเซิร์ฟล่มไปเกือบเกือบสามสิบนาทีได้เลยนะครับคิดดูว่าคนรอตัวละครตัวนี้กันมากขนาดไหนก็เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาทำการสุ่มหาตัวละครสุคุนะนะครับทั้ง ไอ ดี หลักแล้วก็ ไอ ดี รองนะครับตีไปประมาณ หนึ่งแสน เพชรได้นะและผมก็จะมาทำการรีวิวด้วยนะครับผมว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยแต่ละสกิลมันมีความสามารถอะไรบ้างผมเชื่อว่าอาจจะมีบางคนได้เห็น spoil สกิลที่มันหลุดมาจาก leak แล้วแหละครับแต่ถ้าใครยังไม่เคยเห็นสกิลมาก่อนก็มารู้สกิลพร้อมกันกับผมแล้วกันก็เดี๋ยวผมจะทำการเริ่มสุ่มก่อนนะส่วนถ้าใครไม่อยากดูตอนผมสุ่มกาชาเนี่ยสามารถกด time stamp ข้ามไปดูตอนรีวิวสกิลของตัวละครตัวนี้ได้เลยเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ ไอ ดี หลักกันก่อนนะครับผมว่าตัวละครสุคุนะเนี่ยมันจะออกให้ผมหรือเปล่าผมมีอยู่ทั้งหมด หนึ่งหมื่นแปดพัน เพชรนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะที่สิบใบแรกนะครับตรงนี้ผม skip ไปเลยนะไม่ออกนะครับไปใบที่ยี่สิบจริงๆผมก็อยากให้ตัวละครสุคุนะเนี่ยออก ไอ ดี หลักมากๆเลยนะครับและตรงนี้มาเป็นเมมนะครับได้เป็นเมมฮิวเลือดนะ skip ต่อครับไปครับผมไปรอบที่สามสิบนะ ขอสุคุนะเถอะ เมมมาอีกแล้วไม่ใช่เมมหน้าตู้ด้วยนะเอ้ยแต่เมมนี้ดีอยู่นะครับโอเครู้สึกว่าจะได้แต่เมมนะรอบนี้ไปครับ ข้ามต่อเมมมาอีกแล้ว เมมหน้าตู้นะครับแบบนี้ก็สวยเลยเหลือเป็นแค่ตัวละครเท่านั้นนะครับที่ยังไม่โผล่มาและผมเหลือโอกาสอีกเพียงแค่ยี่สิบครั้งสุดท้ายนะครับรอบนี้ต้องมาแล้วแหละ เมมมาอีกแล้ว ตู้เมมปะเนี่ยมันใช่ตู้ตัวละครหรือเปล่าแล้วก็เมมมาอีกแล้วนะครับ เมมมายับยับเลยนะเฮ้ยตัวละครมาแล้วปะ โอ้มามาจะฟังจากเสียงไม่น่าจะใช่นะครับผม <laughs> ได้ตัวมาแล้วนะครับแต่ว่าไม่ใช่สุคุนะนะไปครับผมสิบใบสุดท้าย ขอเถอะ เมมใหม่อีกแล้วผมได้เมมทุกรอบเลยปะเนี่ย ข้ามครับโอเคครับเหมือนเดิมนะ ไอ ดี หลักผมเนี่ยมันก็ยังคงเกลือแบบเดิมนะ ไอ ดี นี้เนี่ยยังไงผมก็ต้องได้นะครับเพราะว่ามีเพชรถึง เก้าหมื่นสี่พัน เพชรเลยนะเกินการันตีเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเรามาทำการเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะครับก็ขอสุคุนะซ้ำสักห้าดาวแล้วกันนะจะดีมากๆข้ามไปครับสิบใบแรกยังไม่มาจริงๆผมเห็นใน Twitter มีคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาสุ่มไปรู้สึกว่าจะสิบโลแล้วก็ได้ด้วยซ้ำนะครับผมแต่ว่าเราไม่ได้หวังว่าตัวเองจะดวงดีขนาดนั้นนะขอแค่หนึ่งการันตีออกมาสัก สองสาม ตัวนี้ผมก็ยิ้มแล้วนะครับและตรงนี้ยังไง และก็มาแล้วนะครับ คิดดูขนาดฉากได้ตัวละครของสุคุนะเนี่ย มันยังแตกต่างจากตัวอื่นเลยนะครับ ปกติตัวอื่นไม่ว่าจะเป็นโกโจหรือว่าตัวอะไรก็ตามนะครับ มันจะมาเป็นพื้นหลังดำๆนะครับผมแล้วก็จะมีคำพูดของตัวละครนะ แต่ว่าสุคุนะเนี่ยมันเปิดมาเป็นสีแดงเลยนะครับ สมกับเป็นราชาคำสาปจริงๆ ได้มาแล้วตัวแรกนะครับ ได้เมมหน้าตู้พร้อมเลยปะไม่เป็นไรนะครับ ไม่ได้เมมไม่เป็นไรนะ ไปต่อครับเหมือนเดิมนะมาอีกแล้ว โอเค แบบนี้ไม่น่าจะใช่นะครับ เอ้ยได้มาเป็นยูจิ อันนี้น่าจะเป็นยูจิสีแดงนะ เพราะว่ายูจิที่โกงๆมันจะเป็นยูจิสีเหลืองนะครับผม ไปต่อครับ เพชรเรามีเยอะแบบบอกได้เลยว่าเหลือเฟือนะ อยู่ที่ว่าจะได้กี่ดาวแล้วตอนนี้ อันนี้เสียงผู้หญิงไม่น่าจะใช่แล้ว ได้เป็นตัวละครอย่างโนบาระน่าจะสีเหลืองนะครับร่างนี้ และก็เมมมาด้วยเมมหน้าตู้เถอะ ไม่ใช่เมมหน้าตู้นะ เมมมาอีกแล้ว รู้สึกว่าตู้นี้เมมมันจะออกบ่อยเกินไปหรือเปล่า แต่ถ้าเมมออกผมอยากได้เป็นเมมน้ำหนึ่งใจเดียวครับที่มันเพิ่มเกรดเดี๋ยวตรงนี้เราไปกันต่อนะ และก็ยังคงหนีไม่พ้นเมมนะครับ เป็นตู้ปล่อย rate เมมวะเนี่ยตัวละครไม่ออกเลยทั้ง ไอ ดี หลัก ไอ ดี รองตัวละครมันยังออกมาให้เราตัวหนึ่งนะ แต่ว่ารู้สึกว่าเมมมันจะมาบ่อยเกินไปแล้วนะครับ อันนี้ก็เมมใหม่แล้วแต่ว่าได้เป็นเมมหน้าตู้ก็ถือว่าดีนะ ขอเมมหน้าตู้ขัดเยอะๆหน่อยก็ได้นะครับ อันนี้ไม่มีอะไรมาเลยไปต่อรอบที่ เก้าสิบ ไม่มานะ ไปรอบที่ร้อยกัน จริงๆผมยังไม่ได้ไปเล่นกิจกรรมเพื่อรับตั๋วแจกฟรีสิบใบเลยนะครับ ทุกๆครั้งมันจะมีอีเวนต์ในการเล่นกิจกรรมแล้วก็แจกตั๋วเรานะ ตรงนี้ได้มาเป็นเมมเพิ่มเลือดอีกแล้วนะครับ ก็ดีนะ ไอ ดี ไหนที่เป็น ไอ ดี ใหม่ๆ ถ้าได้พวกเมมเพิ่มเลือดแล้วก็เมมเพิ่มเกรดมาเนี่ย มันจะช่วยเราเล่นเกมนี้ได้ง่ายขึ้นนะ และผมได้มาเป็นเมมสุดยอดของสายกายภาพด้วยนะครับ และตัวละครมาไม่ใช่ซูคุนะนะ ดูง่ายเลยนะครับผมว่าใช่ซูคุนะหรือเปล่าตรงที่ฉากในการเปิดมันแตกต่างจากตัวอื่นนะครับ ไปต่อรอบที่ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ กันครับ ตอนนี้เราเหลือเพชรประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน เพชรนะครับ ไปต่อเลย ก็สรุปนะครับผมเราสุ่มไปทั้งหมด สามร้อยสิบ โล ได้ตัวละครสุคุนะตัวเดียวนะครับ เหลือจะเชื่อนะ ก็เดี๋ยวเรามาแลกจากการันตีนะครับผม หนึ่ง ตัวนะครับ เพื่อเราจะได้ทำการอัพขึ้นเป็น สอง ดาวนะ ส่วนการ์ดก็น่าจะพอแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่าแต้มไม่เหลือให้แลกแล้วอ่ะทีนี้แล้วก็มาดู skill ความสามารถของตัวละครสุคุนะร่างนี้กันนะครับ ผมว่าแต่ละ skill เนี่ยมันทำอะไรได้บ้าง แต่ก่อนที่เราจะไปดู skill กันนะครับ ผมเชื่อว่าต้องมีหลายคนสงสัยแน่นอนว่าไอ้ค่า status พื้นฐานของตัวละครสุคุนะร่างนี้เนี่ยมันจะมากกว่าค่า status พื้นฐานของตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ ทั่วๆไปหรือเปล่า ก็ทุกคนมาจำค่า status พื้นฐานของตัวละครสุคุนะของผมที่เลเวลห้าปลดหนึ่งดาวตอนนี้ดูนะครับผมว่ามันมีค่า status เป็นประมาณไหน และเรามาลองเทียบกับตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ ทั่วๆไปที่มีการปลดหนึ่งดาวที่เลเวลห้าเหมือนกันดูนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตัวละครสุคุนะเนี่ยจะมีค่า status ที่สูงกว่าตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ ทั่วๆไป แต่ถ้าไปเทียบกับตัวละคร bug อย่างอาจารย์โกโจนะครับผมก็บอกได้เลยว่าค่า status พื้นฐานของตัวละคร อาจารย์โกโจที่ศูนย์ดาวนะครับผมเลเวลหนึ่งหรือไม่ก็เลเวลอะไรก็ตามนะครับมันจะสูงกว่าของตัวละครสุคุนะนะ อันนี้ก็เข้าใจได้นะครับเพราะอาจารย์โกโจเนี่ยมันเป็นตัวละคร bug ที่จะไม่โดน damage เลย แต่ว่ามันก็จะมีเงื่อนไขในการอยู่ในสนามได้ไม่นานนะ แต่อีกหนึ่งข้อดีของตัวละครสุคุนะร่างนี้นะครับก็คือมันสามารถเอาไปเล่นควบคู่กับอาจารย์โกโจสีฟ้าได้ ก็บอกได้เลยว่าถ้า สอง ตัวนี้มี ulti เนี่ยผมคิดว่ามอนหรือว่าบอสน่าจะยืนรับ ulti สอง ตัวนี้พร้อมกันไม่ไหวแน่นอนอ่ะทีนี้เราไปดู skill ความสามารถของตัวละครสุคุนะกันบ้างดีกว่าว่า แต่ละ skill มันมีความสามารถอะไรบ้าง เรามาเริ่มกันในส่วนของ skill ที่หนึ่งนะครับ skill ที่หนึ่งเนี่ยจะเป็น skill ในการโจมตีเป้าหมายรายเดี่ยวนะแอนิเมชันการโจมตีก็จะเป็นแบบนี้ จะเป็นการโจมตีจากระยะไกลนะครับ ส่วนตัวคูณ damage ของ skill ที่หนึ่งเนี่ย skill เลเวลสิบ จะสร้าง damage ได้สูงสุดที่ สองร้อยสิบสี่จุดสองสี่เปอร์เซ็นต์หลังจากโจมตีเสร็จแล้วเนี่ยก็จะทำให้ศัตรูเป้าหมายที่โดนโจมตีนะครับติดสถานะเป็นแผลเหมือนโดนเราบาดนะครับผมจะสร้าง damage ต่อเนื่องนะครับเวลาที่เริ่ม turn ของฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะสร้างที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งไอ้ damage ต่อเนื่องตรงนี้เนี่ยมันจะแปะใส่ตัวมอนสูงสุดที่ สาม turn นะและหลังจากการที่เราใช้ skill ที่ หนึ่ง ไปแล้วเนี่ยมันก็ยังมีความสามารถในการเติมเกจ ulti ให้กับตัวละครตัวนี้ที่ หนึ่งร้อย หน่วยด้วย ส่วนความสามารถด้านล่างนะครับมันก็จะเป็นความสามารถหลังจากที่เราเนี่ยทำการกางอาณาเขตไปแล้วตัวละครสุคุนะก็จะอยู่ในสถานะการจำกัดการใช้ skill นะครับก็จะไม่สามารถใช้ skill ที่ หนึ่ง ได้ หลังจากที่เราเนี่ยทำการกางอาณาเขตไปแล้วอยู่ที่ประมาณ สอง turn นะ ต่อไป skill ที่สองนะครับ skill นี้เนี่ยก็ยังคงเป็น skill ในการโจมตีเป้าหมายรายเดี่ยวเหมือนเดิม จะเป็นการโจมตีระยะประชิดนะครับโดยการใช้ damage กายภาพในการโจมตีนะ มาดูแอนิเมชันการโจมตีกัน
ほら、頑張れ頑張れ。
เป็นการต่อย สอง ครั้งแล้วก็ตามต่อด้วยการเตะปิดท้าย หนึ่ง ครั้ง ส่วนตัวคูณ skill ที่เลเวลสิบนะครับจะทำการโจมตีที่ damage สามร้อยห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตี และหลังจากที่เราเนี่ยทำการโจมตีด้วย skill นี้เสร็จแล้วนะครับก็ยังมีความสามารถในการ buff ให้ตัวเอง จะ buff ให้ตัวเองอยู่ สอง buff ด้วยกันนะครับ buff แรกจะเป็นการ buff อัตรา critical สี่สิบห้าจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์เป็นระยะเวลา สาม turn ที่ skill เลเวลสิบ ส่วน buff อีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นการ buff damage critical ให้กับตัวเองนะครับผมจะ buff ได้สูงสุดที่ เจ็ดสิบห้าจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ที่ skill เลเวลสิบ และ skill ที่สองเนี่ยก็ยังมีความสามารถอีกอย่างหนึ่งนะครับเมื่อเราทำการ ulti เสร็จแล้ว เราจะไม่สามารถกดใช้ skill ไหนได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น skill ที่ หนึ่ง หรือว่า skill ที่ สาม เราจะใช้ได้เพียงแค่ skill ที่ สอง เท่านั้น ซึ่งมันก็จะส่งผลให้ skill ที่สองเนี่ยได้รับการอัปเกรดนะครับ damage ที่เราจะใช้ได้เนี่ยมันจะแรงขึ้นนะตัวคูณ damage ที่เลเวลสิบของ skill ที่สองเนี่ยจะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับหลังจากที่เรากางอาณาเขตไปแล้วนะ นอกจากนั้นนะครับผม skill นี้เนี่ยมันยังสามารถสร้าง damage ได้แรงขึ้น ตามจำนวนค่าพลังคำสาปหรือว่าค่า mana ของเราด้วยนะ ยิ่งค่า mana เยอะ skill ที่ สอง ก็จะยิ่งแรงขึ้นหลังจากที่เราเนี่ยทำการใช้ตอนที่เรา ulti เสร็จแล้วหรือว่ากางอาณาเขตเสร็จแล้ว เท่านั้นยังไม่พอนะครับมันจะทำให้เป้าหมายที่โดนเราโจมตีเนี่ยได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้น สี่สิบ ห้าจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา สาม turn อีกด้วย ต่อไปสกิลที่ สาม นะครับ สกิลนี้เนี่ยมันจะพิเศษหน่อยนะ ตรงที่เมื่อเวลาที่เราทำการโจมตีนะครับ ถ้าเรามีค่า mana เยอะเนี่ย ตัวสกิลหรือว่า damage ของสกิลมันก็จะยิ่งแรงขึ้นนะครับ มันจะนับจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่า mana สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่า mana แล้วก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่า mana เดี๋ยวเรามาดูแอนิเมชันการโจมตีกัน
怯えていい。
มาดูกันในส่วนของตัวคูณสกิลที่เลเวลสิบนะครับ เริ่มกันที่การใช้ค่า mana ยี่สิบ หน่วยกันก่อนนะ จะสร้าง damage อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็จะมีการแปะสถานะเลือดไหลนะครับผมขอเรียกว่าเลือดไหลแล้วกันนะ มันค่อนข้างเข้าใจง่ายดีนะ จะทำให้ซูได้รับ damage ต่อเนื่อง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา สาม turn ด้วยกัน ต่อไปนะครับผม ถ้าเราใช้ค่า mana สี่สิบ หน่วยเนี่ย ตัวคูณสกิลก็จะแรงขึ้นนะครับ จาก สองร้อยสี่สิบ มาเป็น สี่ร้อยแปดสิบเอ็ดจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ นะ และหลังจากโจมตีเสร็จแล้วเนี่ยก็จะทำให้ศัตรูได้รับเลือดไหล สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา สี่ turn ต่อไปถ้าเราใช้ mana เก้าสิบ หน่วยเนี่ยก็จะทำให้สกิลนี้สร้าง damage ได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ และหลังจากโจมตีเสร็จแล้วเนี่ยก็จะทำให้ศัตรูเป้าหมายที่โดนโจมตีได้รับเลือดไหล ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา สี่ turn นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะ stack กัน สาม ครั้งนะครับผมก็เวลาจบ turn แล้วเริ่ม turn ของมอนเนี่ยก็จะโดน damage ต่อเนื่องตรงนี้ที่แรงมากๆ ต่อไปก็มาดูกันในส่วนของสกิลไฮไลท์ของตัวละครตัวนี้นะครับผมนั่นก็คือการกางอาณาเขตนะ การกางอาณาเขตของตัวละครสุคุนะเนี่ยจะไม่เหมือนกับโกโจไมฮิโตะหรือว่าอะไรพวกนั้นนะครับผมที่เวลากางอาณาเขตแล้ว มันจะทำการเปลี่ยนพื้นที่สนามรบให้เป็นอาณาเขตของตัวเองนะ แต่ว่าสุคุนะเนี่ยมันจะเป็นการกางอาณาเขตแบบเปิดนะครับจะทำการโจมตีศัตรูทุกตัวเลย และก็จะไม่มีการเปลี่ยนพื้นที่ในสนามรบให้เป็นอาณาเขตของเขานะครับก็เดี๋ยวเรามาดูแอนิเมชันการโจมตีกัน
領域展開。熊水。
ทีนี้มาดูสกิลตัวคูณ damage ของการกางอาณาเขตของตัวละครสุคุนะกันนะครับสุคุนะเนี่ยเวลาที่เราทำการกางอาณาเขตเนี่ยจะมีการเพิ่มเอฟเฟกต์การโจมตีกับตัวเองนะครับแล้วก็จะทำให้การโจมตีเนี่ยเป็นกลางตรงนี้ผมก็ค่อนข้างงงอยู่นะแต่ที่ผมเข้าใจก็คือหลังจากที่เราเนี่ยทำการใช้สกิลกางอาณาเขตไปแล้วมันจะทำการโจมตีศัตรูนะครับด้วยตัวคูณ damage ที่เลเวลสิบสูงสุดที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ จะทำการโจมตีทั้งหมด แปด ครั้งนะและหลังจากโจมตีเสร็จแล้วเนี่ยก็จะทำให้ศัตรูติดเลือดไหล ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสี่ครั้งเป็นระยะเวลาสี่ turn ด้วยกันหลังจากที่เราเนี่ยทำการกางอาณาเขตไปแล้วนะครับเราจะอยู่ในโหมดที่จำกัดการใช้สกิลนะก็คือจะไม่สามารถใช้สกิลที่หนึ่งแล้วก็สกิลที่สามได้จะใช้ได้เพียงแค่สกิลที่สองเท่านั้นและจะไม่สามารถทำการเติมเกจ ulti ได้เป็นระยะเวลาสาม turn ด้วยกันแต่ก็จะมีการเพิ่มพลังคำสาปนะครับผมทั้งหมดหนึ่งร้อยหน่วยเป็นระยะเวลาหก turn แล้วก็จะมีการเติมเกจ mana ให้เต็มสองร้อยหน่วยในทันทีส่วนการใช้สกิล ulti combo กับตัวละครตัวอื่นนะครับก็จะมอบการทำเบรกนะครับหรือว่าจะเบรกมอนได้เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และเวลาโจมตีประสานก็จะโจมตีด้วย damage หนึ่งร้ ร้อยยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อไปเรามาดูกันในส่วนของ auto skill หรือว่า skill passive ของตัวละครสุคุนะกันบ้างดีกว่านะครับเริ่มกันที่รูปหัวใจอันนี้นะก็เวลาที่เราเนี่ยทำการโจมตีศัตรูนะครับเวลาที่เราโจมตีแล้วก็สร้าง damage ได้เนี่ยมันจะมีโอกาสในการ heal เลือดให้กับตัวเองประมาณนั้นนะครับส่วน auto skill อีกอันหนึ่งนะครับหรือว่า skill ติดตัวอีกอันหนึ่งนะครับผมก็จะทำให้ตัวละครตัวนี้เนี่ยต้าน ซี ซี เลยนะครับจากที่ผมลองแปลดูเนี่ยก็จะต้าน ซี ซี ทุกอย่างเลยนะครับจะทำให้ตัวละครตัวนี้เนี่ยไม่ติด ซี ซี นะอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีมากๆส่วนด้านล่างเนี่ยมันก็จะมีความสามารถในการเพิ่มความเสียหายที่สร้างขึ้นได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็น buff ให้กับตัวเองนะเป็นระยะเวลาสอง turn แล้วก็เวลาที่เราทำการโจมตีเนี่ยมันจะมีการฟื้นฟูค่า mana ให้เรา ยี่สิบ หน่วยส่วนบรรทัดล่างอันนี้นะครับผมเวลาที่เราโดนโจมตีแล้วก็ได้รับ damage มากกว่า สามพัน หน่วยขึ้นไปเนี่ยมันจะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในการเพิ่มความเสียหายเวทแล้วก็ความเสียหายกายภาพอย่างละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลาสอง turn ให้กับตัวมันเองนี่ก็จะเป็นรายละเอียด skill ทั้งหมดของตัวละครสุคุนะนะครับถ้าผมแปลตรงไหนผิดพลาดไปก็ฝากแก้ไขให้ด้วยแล้วกันนะทำเซิร์ฟล่มได้ผมก็คิดว่าไม่ธรรมดาสำหรับตัวละครตัวนี้เอาเป็นว่าใครคิดว่าตัวละครตัวนี้โหดยังไงหรือไม่โหดเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันเอาไว้ได้นะครับส่วนตัวคลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในเกม Jujutsu Kaisen คลิปหน้าคลิปนี้ก็ต้องขอ bye bye นะครับ